ซึ่งในปีนี้นะคะเพื่อเป็นการเว้นระยะห่างทางสังคมนะคะแล้วก็ เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด -19 การจัดงานนะคะจึงยังมีแค่เฉพาะกรรมการท่านผู้บริหารแล้วก็ผู้ปฏิบัติงานดีเด่นเท่านั้นนะคะส่วนแขกผู้มีเกียรติเดี๋ยวเราจะให้เข้ามาอีกครั้งหลังที่เสร็จสิ้นนะคะในช่วงของพิธีการค่ะ สำหรับแขกผู้มีเกียรตินะคะก็สามารถที่จะรับชมผ่านช่องทางการถ่ายทอดสดของมหาวิทยาลัยที่เราจัดได้ค่ะสำหรับรางวัลผู้ปฏิบัติงานดีเด่นนะคะเป็นรางวัลที่มอบขึ้นนะคะเพื่อมอบ ให้กับบุคลากรนะคะที่มีการครองตนครองคนครองงานรวมถึงปฏิบัติงานตามคุณธรรมจริยธรรมแล้วก็มีผลงานที่เป็นที่ดีเด่นแล้วก็ได้รับการยกย่องเชิดชูจากเพื่อนร่วมงานแล้วก็ส่วนงานนะคะจึงได้มีการคัดเลือกออกมาเป็นผู้ปฏิบัติงานดีเด่นระดับส่วนงานขึ้นนะคะ สำหรับบัดนี้นะคะได้เวลาสมควรแล้วนะคะก็ต้องขอเรียนเชิญรองศาสตราจารย์ดร.ชนะศักดิ์บ่ายเที่ยงประธานกรรมการจัดงานกล่าวรายงานวัตถุประสงค์ของการจัดงานในครั้งนี้ขอเรียนเชิญค่ะ
เรียนท่านอธิการบดี ท่านผู้ปฏิบัติงานดีเด่นและก็ผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ กระผม รองศาสตราจารย์ดร.ชนะศักดิ์บ่ายเที่ยงนะครับในฐานะ ประธานคณะกรรมการจัดงาน มอบโล่ประกาศเกียรติคุณผู้ปฏิบัติงานดีเด่นนะครับ ปีนี้ก็เป็นประจำปี 2565 นะครับ ก็ ในส่วนของคณะกรรมการก็ต้องขอขอบคุณท่านอธิการบดีนะครับที่ ท่านได้ให้ เป็นเกียรติที่มากรุณามอบ โล่ประกาศเกียรติคุณในวันนี้นะครับ สำหรับการจัดงาน ประกาศเกียรติคุณนี้ก็เราได้จัดมาเป็นประจำทุกปีนะครับ สำหรับ ปีนี้นี่ก็ในส่วนของส่วนงานนะครับก็จะพิจารณา ผู้ปฏิบัติงานดีเด่นระดับส่วนงานมาก่อนนะครับแล้วก็ ในส่วนของ คณะกรรมการก็จะมีการคัดเลือก ผู้ปฏิบัติงานดีเด่นระดับมหาวิทยาลัย ผลการคัดเลือกนะครับก็ ในปี 2565 นี่ก็จะมีผู้ปฏิบัติงานดีเด่นได้รับ การคัดเลือกจากระดับส่วนงานนะครับจำนวน 43 ท่านนะครับ เป็น สายวิชาการ 19 ท่าน สายสนับสนุนวิชาการ 24 ท่านนะครับ ก็ ทั้งนี้ก็ทางคณะกรรมการคัดเลือกปฏิบัติงานดีเด่นเนี่ยก็ได้คัดเลือก ผู้ปฏิบัติงานดีเด่นระดับมหาวิทยาลัยนะครับจำนวน 3 ท่าน นะโดย ทั้ง 3 ท่านนี้ก็จะ เข้ารับมอบโล่ประกาศเกียรติคุณ เข็มเชิดชูฝั่งเพชรนะครับจากมหาวิทยาลัย ก็จะแบ่งออก3ท่านก็จะแบ่งออกเป็น2สายนะครับสายวิชาการ กับสายสนับสนุนวิชาการนะครับสำหรับสายวิชาการเนี่ยก็จะ มี2กลุ่มนะครับกลุ่มข้าราชการ นะครับได้แก่ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.วรรณชัย วรรณสวัสดิ์นะครับจากคณะครุศาสตร์อุตสาหกรรมนะครับสำหรับกลุ่มทั่วไปนะครับ ก็จะศาสตราจารย์ดร.ยุพาพรอารีพงศ์นะครับจากคณะวิทยาศาสตร์ประยุกต์ สำหรับสายสนับสนุนวิชาการนะครับ ก็ได้แก่นางสาวอรดาเกรียงสินยศนะครับจากสำนักงานอธิการบดีนะครับ สำหรับผู้ปฏิบัติงานดีเด่นเนี่ย ก็จะมีการคัดเลือก1ท่านนะครับเป็นตัวแทนมหาวิทยาลัย ไปรับ รางวัลเข็มเชิดชูเกียรติจากพระท่านนายกรัฐมนตรีนะครับ ผลออกมาก็คือได้แก่ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.วรรณชัย วรรณสวัสดิ์นะฮะจากคณะครุศาสตร์อุตสาหกรรมนะครับก็จะไปรับเข็มเชิดชูเกียรติจากพระท่านนายกรัฐมนตรีในวันข้าราชการพลเรือนนะครับ อันนี้ก็ได้ เวลาสมควรแล้วนะครับก็ให้ขอเรียนเชิญท่านอธิการบดีนะครับ กล่าวแสดงความยินดี แก่ผู้ปฏิบัติงานดีเด่นและก็ มอบโล่ประกาศเกียรติคุณ จำนวน 43 ท่านครับครับเรียนเชิญครับ
ครับ อุ้ย ทำไมมันสั้นจังอะ ขอให้ผมยินดีแล้วก็ขอบคุณเลย จริงๆผมมีอะไรจะพูดมากกว่านี้ก็ดื่นต้องขออภัยนะครับบุคลากรทุกท่าน นะครับก็เนื่องจากวันนี้มันมีประชุมซ้อนกันอยู่นโยบายและแผนผู้บริหารส่วนใหญ่ก็จะนั่งอยู่ในห้องราชพฤกษ์นะครับ ผมก็ต้อง รีบออกมาก่อนนะโดยมอบให้ท่านรองรวิทย์เนี่ยนะเป็นประธานต่อนะเนื่องจากเกรงใจ บุคลากรทุกท่านนะซึ่งปฏิบัติงานเป็นพนักงานดีเด่นวันนี้ผมจะโดนพนักงานดีเด่นตำหนิเนื่องจากมาสายก็ได้ทราบว่าทุกท่านก็มาร่วมซ้อมกันตั้งแต่ช่วงเช้านะครับวันนี้ผมเลยขออภัยแล้วก็ขอเป็นตัวแทนของบุคลากรทุกคนนะครับแต่คิดว่าเดี๋ยวตอนที่ ประชุมจบนโยบายและแผนทุกท่านก็คงมาที่นี่นะครับเพื่อให้ท่านได้ผ่อนคลายนะไม่ตึงเครียดนะว่าผมมาสายนะก็เลยขออนุญาตปลีกตัวมาก่อนนะครับ เนื่องจากวันนี้ก็มีมิติใหม่ๆหลายมิตินะที่เกิดขึ้นในปี 2565 นะตลาดนัดก็กลับมาอีกแล้ว พร้อมกับบุคลากรดีเด่น นะครับก็ขออนุญาตเป็นทางการนิดนึงนะครับก็ขอเรียนท่านคณะกรรมการ นะครับผู้ จัดงานนะครับประกาศเกียรติคุณให้กับผู้ปฏิบัติงานดีเด่นประจำปี 2565 ทุกท่านนะครับแล้วก็ผู้ปฏิบัติงานดีเด่นนะครับแล้วก็ผู้มีเกียรตินะครับทุกท่านนะครับทาง ผมเองนะครับก็อย่างที่ได้กล่าวก็รู้สึกเป็นเกียรติและยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้มาเป็นประธานในพิธีอีกครั้งนะในการที่จะมอบ โล่ประกาศเกียรติคุณแก่ผู้ปฏิบัติงานดีเด่นประจำปีพุทธศักราช 2565 ของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือ ครับก็ ต้องแสดงความยินดีและก็ชื่นชมนะครับจาก ผลงานปฏิบัติงานของบุคลากรที่ได้รับรางวัลนั้นทรงคุณค่า นะครับแล้วก็ คงไม่มีอะไรที่อยากจะฝากไว้เพราะเนื่องจากมันก็เป็นบ้านของเรานะครับมจพ.ก็อยากให้ทุกท่านที่ ได้รับ ประกาศเกียรติคุณอันทรงเกียรตินี้นะครับเนื่องจากเป็นผู้ปฏิบัติดีเด่นนะครับขอให้ท่านรักษาคุณภาพนะครับมาตรฐานของท่านไว้ นะครับ ตราบเท่าจนเนี่ยปฏิบัติงานอยู่ในมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือหรือหลังจากที่ท่านเกษียณไปนะครับมจพ.คงติดตัวท่านไปอยู่เหมือนกับผมนะครับพอเราเป็นครอบครัวเดียวกันแล้วเรามาอยู่บ้านนี้นะครับเราก็คงต้อง รักษาชื่อเสียงนะครับของบ้านมจพ.ของเราไว้นะครับให้เป็นที่ประจักษ์ทั้งยอมรับในระดับชาติและก็นานาชาตินะครับแล้วก็ขอให้ทุกท่านเนี่ยเป็นตัวอย่างที่ดีนะครับให้บุคลากรของมหาวิทยาลัยที่เข้ามาร่วมปฏิบัติงานกับมจพ.ของเรา นะครับ ก็คงไม่มีใครที่เหนือไปกว่าท่านแล้วล่ะในปี 2565 นะครับก็มาจากทุกคณะและส่วนงานก็เป็นที่ประจักษ์ผ่านคณะกรรมการของแต่ละชุด ทางคณะและส่วนงานและทั้งสายสนับสนุนวิชาการแล้วก็สายวิชาการนะครับ เพราะแต่ละท่านก็มีบทบาทภารกิจที่โดดเด่นนะครับในตลอดปีที่ผ่านมานะครับ ไม่ว่าทางด้านสายวิชาการเองหรือฝ่ายสนับสนุนวิชาการนะครับเพราะทุกท่านนี้ที่นั่งอยู่นี้ถึงแม้จะ ปิดหน้ากากผมก็จำท่านได้นะ เห็นตาก็ เดี๋ยวนี้บอกเห็นหน้าไม่รู้ใจนะแต่ตอนนี้เห็นตาก็รู้ใจแล้วสำหรับผู้ที่ได้รับรางวัลในชุดนี้นะครับก็แสดงความยินดีกับทุกท่านนะครับในนามของผู้บริหารแล้วก็บุคลากรของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือทั้ง3วิทยาเขต นะครับ ก็อีกครั้งคงต้องขอขอบคุณทาง คณะกรรมการจัดงานทุกท่านนะครับซึ่ง ถึงแม้สถานการณ์โควิดนะเราก็ยังมีการประกาศเกียรติคุณให้บุคลากรดีเด่นเนี่ยประจำทุกปีนะครับในช่วงสถานการณ์ 2-3 ปีที่ผ่านมาแต่เพียงแต่ ในเรื่องของงานเลี้ยงสังสรรค์เนี่ยเราก็พยายามที่จะ ทำให้เหมาะสมนะซึ่งคาดว่าปีหน้าเนี่ยเราคงได้มาเต็มร้อยนะ พอตอนนี้ก็เต็มร้อยแล้วถ้าวัคซีนนะก็เตรียมพร้อมที่จะรองรับปีหน้า นะครับแต่ด้วยสถานการณ์นี่มัน ยัง ไม่รู้จะออกหัวหรือออกก้อยนะครับเราก็ไม่กล้าที่จะ ทำอะไรที่มันคิดว่ายังไม่เหมาะสมนะครับในช่วงของมาตรการที่ทางภาครัฐก็ยังไม่ได้ เปิดกว้างครับ 100% เพราะฉะนั้นในเรื่องของงานสังสรรค์นะครับเราก็พยายามที่จะลดกิจกรรมเหล่านี้ นะครับแต่ในเรื่องของภารกิจ ที่สำคัญนะของมหาวิทยาลัยไม่ว่าเป็นการจัดงานวันสถาปนา งานทำบุญนะเพื่อเป็นขวัญกำลังใจสิ่งเหล่านี้นะครับเราก็ยังดำเนินการอย่างต่อเนื่อง รวมถึงผู้ปฏิบัติงานดีเด่นแล้วก็ บุคลากร วันเชิดชูเกียรติในวันที่ 17เนี่ยเราก็ยังมีกิจกรรมนะครับซึ่งเป็นผมว่าเป็นสิ่งที่สำคัญที่จะต้องให้ขวัญและกำลังใจ นะครับเพื่อให้บุคลากรเนี่ยช่วยกันสร้างสรรค์ผลงานนะให้กับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือแห่งนี้นะครับก็หนึ่งในนั้นก็คือวันนี้นะครับซึ่ง เป็นผู้ปฏิบัติงานนะซึ่ง ได้ทำประโยชน์ให้กับมหาวิทยาลัย นะครับมาอย่างต่อเนื่องจน วันปีนี้เป็นที่ประจักษ์ของคณะกรรมการนะครับท่านก็ได้ถูกนำเสนอขึ้นมา รวมถึงก็แสดงความยินดีนะของท่าน ประธานสภาคณาจารย์นะซึ่งได้รับคัดเลือกซึ่งทุกท่านก็คงเหมาะสมนะผมคงไม่มีอะไรพูดเพราะกิจกรรมต่างๆเนี่ยก็จะเห็น ได้ว่าท่าน ประธานสภาคณาจารย์ก็ได้เข้าร่วมกิจกรรมนะแทบทุกอย่างนะอะไรที่ มันเป็นเรื่องของบุคลากร นะอะไรมันเป็นเรื่องของมหาวิทยาลัยเนี่ยท่านก็มีส่วนร่วมเพราะฉะนั้น ก็ผมคงไม่ค้านนะว่าที่ท่านจะไปรับกับนายกนะ ครับก็แสดงความยินดีกับท่านรวมถึงบุคลากรท่านอื่นนะครับก็อีกครั้งก็อยากให้ท่านเป็นตัวอย่างให้กับบุคลากรของมหาวิทยาลัยทั้ง3วิทยาเขตแล้วก็รักษาคุณงานความดี ไว้ให้เป็นที่ประจักษ์นะครับอย่างต่อเนื่อง นะครับก็ท้ายสุดนี้นะครับผมและทางทีมผู้บริหารก็ขออวยพรให้ผู้ปฏิบัติงานดีเด่นทุกท่านนะครับจงมีแต่ความสุขสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงประสบความสำเร็จในการทำงานนะต่อไปนะครับใน ชีวิตราชการ ข้างหน้าครับขอบคุณครับ
ค่ะขอขอบพระคุณท่านอธิการบดีค่ะ ซึ่งลำดับถัดไปนะคะจะเป็นการมอบโล่ประกาศเกียรติคุณนะคะผู้ปฏิบัติงานดีเด่นนะคะ
พี่ธงยกนู่นพี่ธงยก
เริ่มต้นด้วยกลุ่มแรกนะคะจะเป็นสายวิชาการกลุ่มข้าราชการค่ะ ท่านแรกนะคะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรวรรณชัยวรรณสวัสดิ์จากคณะครุศาสตร์อุตสาหกรรมค่ะ ปรบมือได้นะคะ ต่อด้วยรองศาสตราจารย์ดรอรทัยพลเสนจากคณะวิทยาศาสตร์ประยุกต์ ผู้ช่วยศาสตราจารย์อำนวยสกุลสุขใส จากวิทยาลัยเทคโนโลยีอุตสาหกรรม สายวิชาการกลุ่มทั่วไป รองศาสตราจารย์ดรอุณาโลมเวชวัฒนาฮัตลีจากบัณฑิตวิทยาลัยวิศวกรรมศาสตร์นานาชาติสิรินธรไทยเยอรมัน รองศาสตราจารย์ดรชัยวัฒน์ประภัยนายนาจากคณะวิศวกรรมศาสตร์ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรศิริศักดิ์คงสมศักดิ์สกุลจากคณะครุศาสตร์อุตสาหกรรม ศาสตราจารย์ดรยุพาพรอารีพงศ์จากคณะวิทยาศาสตร์ประยุกต์ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรมหาศักดิ์เกตฉ่ำจากคณะเทคโนโลยีสารสนเทศและนวัตกรรมดิจิทัล ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรเติมเพชรสุขคณาภิบาลจากคณะศิลปศาสตร์ประยุกต์ อาจารย์ดรสวิทย์พิริยะสุรวงศ์จากคณะสถาปัตยกรรมและการออกแบบ ผู้ช่วยศาสตราจารย์พิสิทธาวินเหรียญประดับจากวิทยาลัยเทคโนโลยีอุตสาหกรรม อาจารย์หมายชนกกระปุกทองจากวิทยาลัยนานาชาติ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ภัควัฒน์เดชชีวะจากคณะอุตสาหกรรมเกษตร ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.สุทธิชัยพิสุทธิ์เสรีวงศ์จากคณะบริหารธุรกิจและอุตสาหกรรมบริการ รองศาสตราจารย์ดร.จักริดเสนีตันติกุลจากคณะวิศวกรรมและเทคโนโลยี ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.สุพิระบุตรดีจากคณะวิทยาศาสตร์พลังงานและสิ่งแวดล้อม ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ชุษณะเตชะคณาจากคณะบริหารธุรกิจ กลุ่มสายสนับสนุนวิชาการนางสาวอรดาเกรียงสินยศจากสำนักงานอธิการบดี ดร.ชนิกาชื่นแสงจันทร์จากสำนักวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี นายจีรพลคุ้มเขี้ยมจากสำนักหอสมุดกลาง นายภาคภูมิอัศวะวงศ์อารยะจากสำนักพัฒนาเทคนิคศึกษา นางสาวเขมจิราลุสุขจากสำนักคอมพิวเตอร์และเทคโนโลยีสารสนเทศ นายมานะแก้วแหวนจากสำนักพัฒนาเทคโนโลยีเพื่ออุตสาหกรรม ดร.นครินทร์ศรีสุวรรณจากสถาบันนวัตกรรมเทคโนโลยีไทยฝรั่งเศส นางสาวแสงเดือนพุทธังจากสถาบันสหกิจศึกษาและพัฒนาสื่ออิเล็กทรอนิกส์ไทยเยอรมัน ดร.มนัสนันท์รัศมีวิศวะจากบัณฑิตวิทยาลัย นางสาวธนันพรสองเมืองสุขจากบัณฑิตวิทยาลัยวิศวกรรมศาสตร์นานาชาติสิรินธรไทยเยอรมัน นางสาวพรพิมลเรืองปราดจากคณะวิศวกรรมศาสตร์ นางสาวสิริพรยางสวยจากคณะครุศาสตร์อุตสาหกรรม นางสาวสุนทรีคำก้อนแก้วจากคณะวิทยาศาสตร์ประยุกต์ นายปฏิพัฒน์พุกดำจากคณะเทคโนโลยีสารสนเทศนวัตกรรมดิจิทัล นางสาวนิพาพรธรรมชูชวรัตน์จากคณะศิลปศาสตร์ประยุกต์ นางสาวลัคนาหันประเสริฐจากคณะสถาปัตยกรรมและการออกแบบ นางสาวอัศมาพรมั่นคงจากวิทยาลัยเทคโนโลยีอุตสาหกรรม นายพานุวัฒน์จิตถนอมจากวิทยาลัยนานาชาติ นางสาวดีประเสริฐสุขจากคณะอุตสาหกรรมเกษตร นางสาวศิราพรไพศาลจากคณะบริหารธุรกิจและอุตสาหกรรมบริการ นางสาวธัญพัฒน์การสมทบจากคณะวิศวกรรมศาสตร์และเทคโนโลยี นางวรารักษ์จุลาจากคณะวิทยาศาสตร์พลังงานและสิ่งแวดล้อม และนายกัลยกิจกรัญญามาจากคณะบริหารธุรกิจค่ะ ค่ะลำดับถัดไปขอเรียนเชิญท่านอธิการบดีนะคะร่วมถ่ายภาพหมู่กับผู้ปฏิบัติงานดีเด่นนะคะเริ่มต้นด้วยบุคลากรดีเด่นสายวิชาการค่ะขอเรียนเชิญค่ะ ยังค่ะ เชิญตำแหน่งเดิมเลยนะคะเดี๋ยวก็ใส่แมสก่อนนะคะตอนจะถ่ายแล้วค่อยเอาออกก็ได้ค่ะ ใส่วิชาการค่ะอาจารย์ ค่ะถอดหน้ากากแล้วก็อึบไว้นะคะ อย่าลืมโล่นะคะโล่ระดับอกนะคะจะได้สวยงามนะคะ ตรวจสอบว่าไม่กลับด้านนะคะ ค่ะเรียบร้อยเรียนเชิญสายสนับสนุนวิชาการนะคะแล้วเดี๋ยวสายวิชาการเดี๋ยวเราเรียนเชิญอีกครั้งในการถ่ายภาพหมู่รวมนะคะ สายสนับสนุนวิชาการเรียนเชิญนะคะอย่าลืมนำโล่มาด้วยนะคะ เตรียมถอดแมสแล้วอึบไว้ก่อนนะคะเอาแมสแอบไปให้เห็นก่อนนะคะ เดี๋ยวพอถ่ายภาพหมู่รวมทั้งสองกลุ่มงานนะคะเราก็จะทยอยให้แขกผู้มีเกียรติเข้ามาด้านในได้นะคะ เดี๋ยวขอชุดของรวมนะคะที่เป็นทั้งสองสายนะคะจะเป็นรวมผู้ปฏิบัติงานดีเด่นทั้งกลุ่มวิชาการแล้วก็กลุ่มสนับสนุนวิชาการนะคะ ก็ถ้าเสร็จถ่ายภาพหมู่ชุดนี้แล้วนะคะสตาฟบ้านบนสามารถให้ผู้ร่วมงานเข้ามาได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมีกล่องใส่โล่พร้อมอาหารกลางวันบริการด้านข้างนะคะถ้าท่านถ่ายภาพกับผู้ที่มาร่วมแสดงความยินดีเสร็จก็รบกวนรับกล่องใส่โล่แล้วก็อาหารกลางวันกลับไปด้วยนะคะ เรียนเชิญประจำจุดได้เลยนะคะ เดี๋ยวหลังจากที่ผู้ปฏิบัติงานดีเด่นได้ถ่ายภาพหมู่ร่วมกันนะคะก็เรียนเชิญกลุ่มสตาฟนะคะร่วมถ่ายภาพอีกสักหนึ่งภาพนะคะก่อนที่เราจะ เปิดโอกาสให้กับทุกท่านได้เข้ามาร่วมแสดงความยินดีกับผู้ปฏิบัติงานดีเด่นนะคะ ค่ะก็อย่าลืมนะคะเมื่อถ่ายภาพเสร็จนะคะเรามีกล่องใส่โล่แล้วก็ อาหารกลางวันบริการให้กับทุกท่านนะคะอย่าลืมรับก่อนที่จะกลับนะคะ